เปลี่ยนไฟห้องจากแบบนี้เป็นแบบนี้ใช้ไฟทั้งหมด 6 ตำแหน่ง จะใช้ไฟแบบไหนและวางในตำแหน่งไหนบ้าง มาดูกันครับ ไฟตัวที่ 1 นะครับ key light เป็นแสงหลักวางไว้ด้านหน้าเฉียง 45 องศาเข้าหาตัวแบบ ใช้เป็นไฟ softbox ที่ให้แสงนุ่ม วางสูงกว่าตัวเรานิดนึง เปิดความสว่างประมาณ 50% ขึ้นอยู่กับกำลังของไฟที่เราเลือกใช้ด้วยครับ ไฟตัวที่2เนี่ยเป็น fill light วางในตำแหน่งด้านหน้าเฉียงเข้ามาเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งจาก key light นะครับใช้ไฟ softbox เหมือนกันเปิดความสว่างที่ต่ำลงมาจาก key light นิดนึงครับไฟที่อยู่ด้านหน้า 2 ตัวเนี่ยเปิดเป็นสีขาวอุณหภูมิ 5,500K นะครับไฟตัวที่3เนี่ย overhead light จะใช้เป็นไฟ softbox เหมือนกัน เปิดเป็นสีนวลๆนะครับประมาณ 3,500K ครับความสว่างเนี่ยจะพอๆกับ fill light เลยครับไฟตัวที่ 4 เป็น background light นะฮะที่เป็นริ้วแสงสาดบนกำแพงเป็นแนวเฉียงนะครับเหมือนกับแสงอาทิตย์ส่องเข้ามา ไฟตัวนี้ทำให้ฉากมีความน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับไฟที่ใช้เนี่ยเป็น Nanlite 60B ต่อด้วยตัว funnel นะครับที่มีตัว barn door สามารถ scope แสงได้ เราจะสามารถแต่งแสงให้เป็นริ้วแบบ background ที่โชว์อยู่นี้ได้ครับและตำแหน่งที่ 5 เป็น practical light ครับคือไฟที่ตกแต่งฉากหลังทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่ไฟที่อยู่บนชั้นจะเป็นไฟ LED ดวงเล็กๆ กับไฟแท่งสั้นๆนะครับจะเป็นไฟที่มีแม่เหล็กในตัวสามารถติดบนชั้นโลหะได้เลยครับที่วางซ่อนอยู่ในชั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวครับและในอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีโน้ตบุ๊กวางอยู่เปิดแสงออกมาจากหน้าจอ และมีไฟ LED ขนาดเล็กวางไว้หลังโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับเปิดเป็นสีม่วงออกมาตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งสุดท้ายจะเป็น rim light เป็นไฟที่วางอยู่ด้านหลังสร้างริ้วแสงให้กับตัวแบบ ใช้เป็นไฟแสงแข็งที่ไอใช้เนี่ยเป็น P80 RGB เปิดประมาณ 30% วางสูงเหนือศีรษะตัวแบบ และก้มกดลงมาส่องตรงเข้ามาที่ตัวแบบได้เลย ก็จะได้ริ้วแสงแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการจัดแสงของฉากนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถประยุกต์เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ได้นิดหน่อย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับแบบนี้ได้ครับ